English on Tour สัปดาห์นี้นักเรียนการแสดงเขาจะทำยังไงเวลาต้องเจอกับอาจารย์ชาวต่างชาติ ติดตามให้ได้ค่ะวันจันทร์ถึงศุกร์หลังเรื่องเด่นเย็นนี้แล้วพบกันนะคะ บ๊ายบาย English on Tour ร่วม on Tour โดย ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium
Hello, I'm Nadia. I'm your acting teacher. Come closer. You, come closer.
แปลว่าอะไร พี่นีน่าครับช่วยผมด้วยครับ
นีน่ามาแล้วค่ะ มีอะไรพี่นีน่าช่วยครับ
ผมไม่เข้าใจครับคำว่า closer
คำว่า closer closer มีความหมายว่าใกล้ขึ้น come closer come closer จงเข้ามาใกล้ขึ้น
Oh, it's too much. <laughs> Spread out.
รู้สึกว่าน้องจะเข้าไปใกล้นิดนึงนะคะ ถอยมาหน่อย spread out spread out จงกระจายออก เด็กๆ กระจายออกค่ะ ถอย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  มีปัญหาภาษาอังกฤษนึกถึง English on Tour แล้วนี่น่ากับใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium จะไปพบกับคุณผู้ชมถึงที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ English on Tour ร่วม on Tour โดย ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium
หมอตั้มกลับมาเมื่อไหร่ ฉันคิดถึงเธอ ฉันรักเธอนะ
เดี๋ยวคุณนาเดียช่วยคอมเมนต์หน่อยครับ
You're too stiff.
สตีฟ พี่นีน่าช่วยหนูด้วยค่ะ
นีน่ามาแล้วค่ะ เรียกพี่นีน่าทำไมคะ
สตีฟแปลว่าอะไรอะคะ
Stiff stiff แข็งทื่อ You're too stiff. You're too stiff. คุณแข็งทื่อเกินไป
พอดีว่าหนูประมาทนะคะแล้วหนูจะบอกกับครูเขาว่ายังไงอะคะ
ประหม่าภาษาอังกฤษก็คือ nervous nervous ฉันประหม่า I'm nervous. I'm nervous.
I'm nervous.
Oh, it's okay. Just relax.
ป้าตั้มกลับมาเมื่อไหร่ ฉันคิดถึงเธอนะรู้เปล่า ฉันรักเธอ
มีปัญหาภาษาอังกฤษนึกถึง English on Tour แล้วนี่น่ากับใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium จะไปพบกับคุณผู้ชมถึงที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ English on Tour ร่วม on Tour โดย ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium
ลาเยทำไมเธอชอบทำอย่างเนี้ยชอบไปแย่งของคนอื่นเขาอะ
ทำไม ก็ฉันน่ะเป็นของฉันแบบเนี้ย ฉันชอบแย่งของคนอื่น มีปัญหาอะไรไหม ฉันน่ะ ดอกไม้สีส้ม ฮะ
You're overacting.
อ๋อ ว่าไม่พอใช่ไหมคะ พี่นีน่าช่วยด้วยค่ะ
พี่นีน่ามาแล้วค่ะ มีอะไรให้พี่นีน่าช่วยคะน้องราเย
หนูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าอะคะ
Overact overact แสดงออกเกินจริง You're overacting. You're overacting. คุณแสดงเกินจริงหรือว่าคุณแสดงเวอร์เกินไปนั่นเอง
หนูไม่อยากจะบอกเลยนะคะ สักวันนะคะ หนูต้องได้เป็นซุปตาร์แน่ๆเลยค่ะ
พี่นีน่าครับ ประโยคที่พี่นีน่าสอนผมเมื่อกี้ครับ ผมใช้กับเขาได้ไหมครับ
ใช้ได้
You are over acting.
ไม่จริง
มีปัญหาภาษาอังกฤษนึกถึง English on Tour แล้วนีน่ากับใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium จะไปพบกับคุณผู้ชมถึงที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ English on Tour ร่วม on Tour โดย ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium
สามสอง
คุณผู้หญิงครับ มีอะไรผมช่วยครับ ผมซูเปอร์แมนมาช่วยแล้วครับ
Stop whispering. Speak louder.
จะให้ผมพูด louder เหรอครับ พี่นีน่าครับ ช่วยผมด้วยครับ
นีน่ามาแล้วค่ะ ขนาดซูเปอร์แมนยังต้องการความช่วยเหลือจากพี่นีน่าเหรอคะเนี่ย มีอะไรว่ามาเลยค่ะ
เขาพูด louder louder ผมก็งงเขาจะให้ผมพูด loud หรือเปล่า
หยุดกระซิบกระซาบสักที พูดดังๆหน่อย Whisper whisper ซุบซิบ ส่วน stop whispering stop whispering หยุดกระซิบกระซาบได้แล้ว Speak louder speak louder พูดให้ดังกว่าเดิมนั่นเองค่ะ
อ๋อซูเปอร์แมนมาแล้วครับ คุณผู้หญิงมีอะไรผมรับใช้ครับ
มีปัญหาภาษาอังกฤษนึกถึง English on Tour แล้วนีน่ากับใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium จะไปพบกับคุณผู้ชมถึงที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ English on Tour ร่วม on Tour โดย ใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium
Yeah, that was really good. Now it's your turn. Do it like her.
She's the teacher's pet.
พี่ว่าอะไรหนูกันเหรอคะ อะไรเพชรเพชร พี่นีน่าช่วยหนูด้วยค่ะ
นีน่ามาแล้วค่ะ มีอะไรให้พี่นีน่าช่วยบอกมาเลยค่ะ
พี่สองคนนี้ว่าอะไรหนูกันเหรอคะ อะไรเพชรเพชร
เขาบอกว่าเพื่อนหนูคนนี้ค่ะ เป็นศิษย์โปรดของคุณครู Teacher's pet Teacher's pet ศิษย์โปรดของครู She's the teacher's pet. She's the teacher's pet. เธอคนนั้นเป็นศิษย์โปรดของครูนั่นเอง
หนูไม่ยอมหรอกค่ะ
Inspires me. Adrenaline.
มีปัญหาภาษาอังกฤษนึกถึง English on Tour แล้วนีน่ากับใหม่ Isuzu Mu เซเว่น Super Titanium จะไปพบกับคุณผู้ชมถึงที่เลยนะคะ สวัสดีค่ะ
Amidst a high speed.